พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าถ้าเลื่อมใสอย่าเลื่อมล้ำคันว่าวัดสบายแล้วศาลาคือแปลนเปล่าเนาะ คันว่าคุกทุกข์ยากหายสร้างมาล้นดอกอ่างแดน คันว่านัวพอแล้วบัดเทเกลือดอกลงตืม คันว่าหวานแหดลิ้นสร้างมาต่อยอยู่บ่เซา คันว่าศรัทธาพระเจ้าบัดเที่ยวผินหลังไสพี่น้องเอ้ยพระประธานตั้งโจโกสั่งมาไหว้แต่แม่ตะเคียนแท้เนาะครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับมื้อนี้ผู้ใดได้เบิ่งคลิปพ่อเลี้ยงภูเม็งรับรองว่าไม่พี่น้องซ้ำกันกับเหยียบตะปูแน่นอนห้องโอะแน่นอนครับไปพ่อครับเจ้าของควายเพิ่นเลยครับตามพ่อเลี้ยงมากครับผม พ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ผมพ่อหวยครับ
ครับผม
บ้านปากซอง
ครับผม
อำเภอลมสักจังหวัดเพชรบูรณ์
ครับ ถามพ่อหวยก่อนตอนแรกนะครับตัวแรกนี่เป็นควายสายใดพ่อเนี่ย
สาย อุทัยครับ
ควายสายอุทัย
สายอุทัย
เปิดแข้งขาไงอีหลีพี่น้องให้เห็นหน้าเห็นตาเด้อพี่น้องเด้ออัตลักษณ์ควายไทยนี่ถือว่ามาเต็มเลยควายตัวนี้ใหญ่คักอีหลีเงาหูบักใหญ่เลย
สูง ทั้งสูง144ครับ
สูง144ครับผมสถานะท้องหรือบ่ท้องพ่อ
ท้อง2 เดือนกว่าครับ
ท้อง2 เดือนกับผู้ใดครับผมท้องกับเจ้าไม้ใบหลอด
สูง 144ครับ
สูง144ท้องกับเจ้าไม้ได้2 เดือนกว่าแต่ว่ารายละเอียดตอนซื้อขายเขาจะมาลงรายละเอียดกันเทียนึงจังโทรมาขอ เบอร์พ่อ หวยอีกเทียนึงนะครับผมบัตรที่นี่ราคาบัตรนี่สิถามเบืองราคาเลยครับ
105,000 ครับ
ต่อกันได้
ราคาก็ยังสามารถต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมขอเบอร์โทรศัพท์นะครับ ครับ
082-6154574 ครับ
ครับผมก็คือเบอร์ 0826154574เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
บัตรที่นี่ยังมีอีกเบอร์หนึ่งที่ยังสามารถติดต่อได้นะครับผมขันโทรหาเบอร์แรกบ่ติดเบอร์ที่2ก็คือเบอร์097นะพ่อเนาะ
ครับ
1376417ครับผมเข้ามาเบิ่งรายละเอียดของควายแม่นี่ครับผมว่าความใหญ่ความอ่างเป็นจังไดครับอันนี้เป็นควายสายอุทัยให้พี่น้องเข้าเบิ่งนะครับผมเรื่องข้อพี่น้องข้อนี่บ่ต้องสืบว่าเป็นข้องูสิงนะครับพี่น้องเด้ออันนี้เขาเรียกว่าข้อปลาเข็งนี่นะครับข้อใหญ่มีขวัญนะครับขวัญพญานั่งแท่นนี่เขาว่าขวัญที่เป็นมงคลเกี่ยวมาใส่ดึงมาใส่มีขวัญหาบเงินหาบทองพร้อมพี่น้องครับผมถือว่าควายตัวนี้บ่ธรรมดาเรื่องเป็นศาสตร์ของเรื่องมงคลขวัญที่เป็นมงคลบัดที่นี่ขาพี่น้องเบิ้งขาเด้อ
ไงยักษ์ครับ
ขาใหญ่ดึงลงมาเลี้ยวๆเล็บกะง่ามเล็บก็ถือว่าเป็นเล็บกะล่านะครับผมสันหลังบัดที่นี่สันหลังก็เป็นสันหลังป่าบูนะครับผมเวลาเขาเทน้ำลงไปขางปึกนี่แน่นอนเลยพี่น้องอันนี้เรียกว่าสันหลังป่าบูหูใบตองสาดนะครับควายตัวนี้ความสูง144เป็นควายสายอุทัยเบิงอ่างนะครับอ่างก็ถือว่าเป็นอ่างสำเภานี่แหละเขาว่าอ่างสำเภาเล่าปากคอข้อปากเข็งพี่น้องครับผมเบิ้งท้ายพี่น้องบัดนี้เบิ้งท้ายเด้อพี่น้องเด้อเบิ้งเงาหางนะครับผมเงาหางไงเชิงการไงนะครับผม
ยักษ์
ท้องถือว่าอ่างเป็นอ่างสำเภาหางเลยเขานี่แหละเขาว่าสันหลังปลาบูหูใบตองสาดหางเลยเขาสีออกเล่าเขาออกง่ามพี่น้องควายตัวนี้นะครับเป็นควายสองอ่องป้องขาดำกำไลขาดขา นะครับราคาที่พอเราเปิดไว้
105,000ครับ
ครับต่อกันได้ครับ
ราคาก็ยังสามารถต่อรองได้อยู่ไกลอยู่ไกลสนใจอยากไปพัฒนาต่อพี่น้องครับผมผู้ใดสนใจควายตัวนี้เป็นควายสายอุทัยข้อใหญ่นะครับเราก่อดีนะครับผมเงาหูรัดเงาหูกำลักษณะเขาเรียกว่าเขาวงเดือนนะครับผมลักษณะหน้าตาเดี๋ยวให้พี่น้องเข้าเบิ้งหน้าตาพ่อเอาดึงลงมาจากน้อยนะครับก้มมาให้กล้องแพนเบิ้งพี่น้องแม่งกำบี้จับตาเล่านี่โอ้ยถือว่าชัดเจนมากเลยครับ
ต่อรองได้ หัว นางามงามครับ
ครับหน้าสวยหน้ายกอกเป็ดดีขนาดเขาเรียกว่าเขาวงเดือนนะครับผมลูกโตที่สองในท้องเนาะ
หัวปลาหมอครับ ครับ
ครับผมรับประกันท้องรับประกันตำหนิ
รับประกันท้องครับ
ครับผมราคาเปิดไว้คือ
105,000ครับ
เอาโอเคมันมีหลายโตเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งโตต่อไปครับผม
ครับครับครับ
สูงหลายปานใดครับผมเนี่ย
สูง142
สูง 142 ประกัน140ท้องแล้วกับ
ประกัน140 ครับ กับ
บิ๊กบุรีรัมย์พี่น้องครับผม
บิ๊กบุรีรัมย์ครับ
ครับผมท้องกับบิ๊กบุรีรัมย์เด้อพี่น้องเด้อครับผมลูกโตที่ไหนอยู่ในท้องครับผม
ลูกตัวที่สองครับ
ลูกโตที่สองอยู่ในท้องท้องกับบิ๊กบุรีรัมย์สูง142เป็นควายสาย
สาย เพชร อุดรครับ
เพชรอุดรราคาว่าไว้
75,000ครับ
75,000ครับผมกับความสูง142รับประกัน140ลักษณะเขาเป็นเขาวงเดือนนะครับผมโอ้เขาถือว่าเขาใหญ่เขากลางเขาถือว่าวงเขานะครับวงเขาเพิ่นสวยสวยงามนะครับผมหน้าสวย
ใหญ่ครับอ่างครับ ใหญ่หนายาว
นะครับหน้าสวยเงาหูใบหูครับใบหูเรานี่สวยมากเลยนะครับผมข้อกะใหญ่คือทุกอย่างได้เหมือนเลยมือนี่ป้าดแต่ละโตพ่อเราคัดเขามาพี่น้องครับผมถือว่ามีแต่เด็ดๆทั้งนั้นแต่ว่าราคาเปิดไว้เท่าไหร่ก็พ่อ
75,000ครับ
75,000ครับผม
ต่อกันได้ครับ
ราคามันคือคักคือแน่แต่พี่น้องอยากให้มาเบิ่งนี่เด้อย่ามาเห็นตัว
งามๆทั้งนั้นครับ
เด็ดๆราคาเราเปิดไว้ป้าดพี่น้องครับผมราคาอันนี้ขนาดราคาเปิดหน้าคอกได้เนี่ยขันต่อรองลงไปแห้งที่พ่ออยากสืบพี่น้อง
ของดีเปิดถึกครับ
ครับ โอ้ครับผม
เอาใจ FC ครับ
ครับผมเราว่าเอาใจ FC คาเทียสิได้มาอุดหนุนกันครั้งต่อไปเราสิหาของดีๆให้พ่อเลี้ยงขามเขามาพี่น้อง
ครั้งแรก
<laughs> ครับผมตัวนี้ครับผมความสูงครับผม
142ครับ
สูง142นะครับบรรทัดหลังถือว่าสวยมากพี่น้องครับผมขวัญทุกขวัญนี่โอ้ถือว่างามครับท้ายงามพี่น้องครับ หางลามหางลึกเด้อพี่น้องเด้อครับผมเป็นออกสีออกเหล่าจักหน่อยนะครับถือว่าสวยมากควายตัวนี้ผู้ใดได้ไปกับว่าธรรมดา นะครับสินค้าเกินราคาแต่ละตัวถือว่าใส่ได้เลยพี่น้องเด้อพอเลี้ยงผู้เม่งกับว่าอยากเบ้าหลายใหญ่ห้างพี่น้องครับผม
ท้อง ผ่านรอบแรกแล้วครับมันบ่ขึ้นหรอกครับ
ครับ ครับผม
ถ้าบ่ขึ้นนี่ก็แสดงว่าท้อง
ครับผมอ๋อคือผ่านรอบไปรอบนึงแล้วนะครับเนาะ
ติดครับ ครับครับ
ครับผมเบอร์โทรศัพท์พ่อเลี้ยงภูเม็งขึ้นให้ในรายการตลอดเลยพี่น้องครับผมเพื่อที่พี่น้องเฮาสนใจสิได้โทรมาหรือมาเบิ่งตัวจริงก็ได้อยู่บ้านน้ำดุกพี่น้องอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเป็นภาคเหนือตอนล่างของประเทศไทยเฮานี่แหละครับผมผู้ใด พี่น้องอยู่ทางไกลทางไกลเด้อพี่น้องเด้อครับผมอยากมาเบิ่งตัวจริงก็มานะครับหรือสิโทรมาติดต่อพ่อหวยเราอีกเทื่อนึงก็ได้นะครับผมเอ้าสรุปรายละเอียดพี่น้องหาไสบ่ได้อีกแล้วในเรื่องราคากับความใหญ่ความยาวขนาดนี้นะครับผม
บ่มีอีกแล้วครับราคาเนี่ย
บ่มีครับบ่มี
ที่ผมเปิดเนี่ย
<laughs> ถือว่ากล้าการันตีอยู่ครับพ่อโอ้เปิดบ่ธรรมดา
ผมบ่ได้ว่าหลายครับ
ครับผม
ว่าน้อยๆต่อกันน้อยๆ
ครับ ถือว่าคุ้มเนาะครับเนาะผู้ใดได้ไปคุ้มคุ้มมากๆเลยเอาโอเคครับผมเดี๋ยวไปเบิ้งตัวต่อไปเลยครับบัตรที่นี่อันนี้เป็นควายสายอะไรพ่อเนี่ย
คุ้ม อันนี้สาย อุทัยครับ
อันนี้ควายสายอุทัยพี่น้องครับผมกับความสูง
144ครับ
สูง144สถานะ ตอนนี้ท้องหรือบ่ท้องครับ
สถานะผสมได้ บรับประกันท้องครับตัวเนี้ย แต่ว่าผสมบัก
อ๋อ
ซันโว
ผสมเขาโค้มโตมาแม่นบ่ครับนี่
คมโตมาครับ
ตอนนี้คือโค้มโตมาพี่น้องครับผมเบิ้งลักษณะเบิ้งหน้าเบิ้งตาเด้อพี่น้องเด้อเป็นควายสายอุทัยนะครับกับความสูงสูง140เท่าไดก็ครับ
144ครับ
สูง144นะครับโอ้ถือว่ากะใหญ่กะหนาคือกันครับลักษณะหน้าตากันถือว่าโอเคเขาเป็นลักษณะเขาแบบไหนเนาะเดี๋ยวให้พี่น้องเขาได้เห็นด้านหน้าจักหน่อยนะครับผม
เอ๊ะ มันวงจังไดเนี่ยครับ เขาอะ
พี่น้องผมลักษณะเขาตัวนี้นะครับผมปกติเขาวงเดือนมันสิขึ้นไปทางเทิงอันนี้มันสิออกไปเขาเรียกว่า ตามศาสตร์ของเขาก็เรียกยังเรียกว่าเขาวงเดือนอยู่นะครับผมอัตลักษณ์ควายไทยก็ถือว่ามาเต็มเป็นควายสามอ่องเลยครับควายตัวนี้บ่ธรรมดาเลยควายสามอ่องป้องขาดำนะครับถุงเท้าขาวป้องขาดำเป็นควายสามอ่องเด้อพี่น้องเด้อสูง144นะครับตอนนี้คือโค้มโตคือเจ้าซันโวนะครับเนาะโอ้ผู้ใดได้ไปบ่ธรรมดาบัดที่นี่สิถามราคาได้บัดนี้
ใหญ่
75,000ครับ
75,000ครับผม
โอ้ขาใหญ่พี่น้องครับผม
ยาวใหญ่ครับ
ใหญ่อีหลีสูง144เบิ้งข้อเบิ้งหน้าเบิ้งตาพี่น้องเป็นควายสามอ่องป้องขาดำกำไรขาดขานะครับอ่องเป็นอ่างสำเภาเล่าปลาคออันนี้โอ้ยบ่ธรรมดาเลยควายตัวนี้ก็เลยถือว่าใหญ่แห้ง ราคาพ่อเราบ่ได้รับประกันทองเพราะว่าตอนนี้คือโค้มโตมาเด้อพี่น้องเด้อราคาเปิดไว้คือ
75,000ครับ
75,000ครับผม
ปาดกับควายใหญ่ๆห่างใหญ่ๆนะครับก็ฝากพี่น้องไว้ผู้ใดสนใจให้โทรมานะครับผมปรารถนาส่งกลางเก่งยังสื่อใส่เด้อพี่น้องเด้อแข้งขาดีควายตัวนี้โอ้บ่ธรรมดาเลยนะครับผมก็ฝากพี่น้องไว้แล้วกันนะครับราคาสามารถต่อรองได้พี่น้องเปิดราคาหน้าคอกนะครับผม
75,000ครับผม
เอาครับผมควายตัวนี้เป็นควายสายเพชรอุดรพี่น้องความสูงสูง142พี่น้องครับผมสถานะคือทองได้เดือนนึงแล้วได้เดือนกว่าตอนนี้ทองกับสร้างอุดรไว้แข้งขาดีลำโตยาวอ่างสำเภาเล่าปากคอถือว่าเป็นอึ้งเลยในตอนนี้ครับผมพอเลี้ยงผู้แม่งเห็นก็ว่ามันหมูพุ่นแล้วครับพี่น้องเอ้ยบ่มีหม่องฟิวไปไขมันลูกโป่งนี่อยากเอาเข็มจิ้มเบิ้งพุ่นเด้เนาะครับผมอัตลักษณ์นี่ถือว่ามาเต็มพี่น้องครับผม
หมู อึงอึง สายอึงครับสายอึง
ครับผมเพราะว่าถือว่าใหญ่ถ่ายก็งามนะครับถ่ายใหญ่ถ่ายงามนะครับเขาลักษณะเขาออกคล้ายๆว่าเป็นเขาขั้นชิ่งแน่จักหน่อย
ไง ลูกสองค่าทองครับ
ลูกที่สองอยู่ค่าทองราคาพอแล้ว
75,000ครับ
75,000ครับผม
ปาดควายโตใหญ่ๆโอ้ถือว่าถึกถือว่ามื้อนี้คุ้มพี่น้องผู้ใดได้มาเบิ่งคลิปนี้นะครับแต่ละตัวรับรองว่าบ่ผิดหวังกับฝากพี่น้องไว้ผู้ใดอยากได้ของดีราคาถูกนะครับให้โทรมาหาพ่อหวยเล่านะครับอยู่อำเภอร่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์พี่น้องครับผม อยากได้ของดีอยากได้ของดีราคาถูกครับผมครับถือว่าคุ้มตอนนี้คือทางทองสร้างอุดรครับผม
มันสร้างอุดรครับ พี่น้อง FC เด้อสนใจมาต่อรองกันได้เด้อ
ครับผม
เปิดราคาถูกๆ
ครับ ครับผมทางทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งขอขอบคุณพ่อหวยนะครับที่ให้มาเปิดราคาควายงามพ่อสวัสดีครับผมขอบคุณครับ
ครับครับครับ
ครับผมก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเบิ่งคลิปนี้อยู่อยากได้ของดีราคาถูกให้โทรมาหาพ่อหวยเล่านะครับผมผู้ใดมีเจอปัญหาเรื่องควายจ่อยควายผอมนะครับควายบ่เป็นสัดหรือเป็นสัดบ่ชัดเจนให้โทรมาหาพ่อเลี้ยงนะครับผมมื้อนี้ถือว่าโอ้ได้เอาของดีมาฝากพี่ฝากน้องพ่อเลี้ยงภูเม็งก็ภูมิใจนะครับเพราะว่าพ่อเราเปิดราคาถูกมากเลยก็ฝากพี่น้องเฮาผู้ใดเบิ่งอยู่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับที่สำคัญคือกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆเด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ
ครับ ซาโกรมิก PNP เป็นแร่ธาตุเสริมในสัตว์เฮ็ดให้อ้วนเร็วโตไวน้ำนมดีบำรุงระบบสืบพันธุ์เป็นสัตว์ชัดเจนและก็เฮ็ดให้การผสมติดที่ดีขึ้นเพิ่มการเจริญเติบโตเพิ่มภูมิคุ้มกันโรคกระสอบละ360 บาทราคานี้ส่งฟรีทั่วประเทศสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่พ่อเลี้ยงภูเม็งเบอร์ 0872299337